สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด วินัย ไกรบุตรแก้กรรมสุดท้าย ก่อนไปเลือดเต็มที่ลำพูนเจอเหตุอึ้ง ถึงบ้านอาจารย์ไพศาลทุรนทุราย หนุ่มคงกระพันเผยคลิปผ่าทางตันแก้กรรมครั้งสุดท้ายของเพื่อนรักเมฆ วินัย ไกรบุตร หลังเอภรรยาพาเมฆ วินัยไปหาอาจารย์ไพศาล แสนไชยถึงลำพูน เป็นครั้งแรกที่เมฆเดินทางไกลและไปหาอาจารย์ไพศาลด้วยตัวเอง หลังเดินทางกลับมาหนุ่มคงกระพันรีบไปหาที่บ้านเปิดใจเมฆ วินัย เจ้าตัวบอกว่ากลับมาถึงบ้านทุ่มกว่าน็อกเลย เจ้ากรรมคนที่ 7ที่เขาไม่อนุญาตให้ขอขมา เพราะความเชื่อเรื่องศาสนาที่แตกต่างกัน ก็เข้าใจไม่เป็นไรได้คุยกับเขาไหม เมฆกล่าวว่าก็ได้คุยกับสามีเขา แต่อยากคุยกับภรรยาเขาตัวเขา เสียใจที่ไม่ได้คุยกับภรรยาเขาโดยตรง ถ้าผู้หญิงบอกว่าได้ค่ะพี่เราไม่ติดค้างกันจบเลย เอกล่าวเสริมว่าทางสามีขอคุยแทนภรรยาเขาทั้งหมด หนุ่มถามว่าเล่าให้เขาฟังทั้งหมด เอเผยว่าเขาบอกเขาไม่เชื่อ อิสลามไม่มีเรื่องอดีตชาติ เราไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักกัน ด้านเมฆเผยไม่ติดใจ เขาบอกไม่ติดใจก็จบ เมฆบอกด้วยว่าคนที่ดูผมอยากให้ดูในมุมของคนที่เจ็บป่วย ไม่ใช่อิสลามพุทธคริสต์ฮินดู ผมเป็นคนป่วยคนหนึ่งที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด เพื่อจะให้หายกลับมาเหมือนเดิม เดินทางไปกับครอบครัว อย่าเอาเรื่องศาสนามาเกี่ยวพัน สิ่งที่ผมทำวันนี้กับครอบครัวเป็นส่วนตัวเป็นความอยู่รอด พยายามจะกลับมาหายไวๆ หลุดพ้นจากความทรมาน สิ่งที่เกิดขึ้นผมไม่โทษใคร ทุกอย่างเกิดจากตัวผมเอง ปรึกษาอาจารย์ไพศาลได้คำตอบว่าต้องเดินทางไปลำพูนถ้ามาไหว เมฆยอมรับคืนก่อนที่จะไปวันที่ผ่านมา ไม่คิดว่าผมจะไหว ตื่นขึ้นมาเลือดเต็มตัวเลย เต็มหลัง เลือดเต็มเท้า ผมวัดดวงเลย เช็ดเสร็จก็ขึ้นรถ นอนบนรถยาวไปถึงลำพูน เอเล่าว่าวันนั้นเปลี่ยนผ้ารองเฉพาะซับเลือด วันที่พี่เมฆเดินทางไปใช้ไป 20 ชิ้น เมฆเล่าถึงความทรมานว่าถึงแถวอ่างทองเกือบตาย คิดว่าไม่รอดด้วยซ้ำ เอบอกด้วยว่านั่งรถออกจากกรุงเทพตี 5ถึงลำพูน 4 โมงเย็นค่อยๆไป เอแวะไหว้พระตลอดทางกรวดน้ำ เมฆเผยเรื่องงงว่าไปถึงบ่าย 2ร่างกายนิ่งไม่เป็นอะไรเลย ไม่เมื่อย ไปถึงได้ยังไงงง ก่อนจะไปนอนพักโฮมสเตย์ใกล้บ้านอาจารย์ไพศาล กลางคืนเจอเรื่องลึกลับอีกก่อนพบอาจารย์ไพศาล เอเล่าว่าคืนที่ไปถึงคืนแรกตี 1พี่เมฆก็ตะโกนเรียกเอเปิดไฟก็ตกใจเป็นอะไร เมฆเผยนอนซ้ายก็ไม่ได้ นอนขวาก็ไม่ได้ นอนตรงก็ไม่ได้ เจ็บไปหมด หลับก็ไม่ได้ตี 1คันเหมือนผีสิง ลุกขึ้นมาตีหน้าอกตูมตูมตูมตะโกนเรียกเอโดนของหรือเปล่า อยู่ดีๆคันที่หน้าอก เอบอกเช่นกันว่าเขาพูดว่าเขาเหมือนโดนของ ตกใจเขาให้เปิดบทสวดอิติปิโสฟัง ครั้งแรกที่เปิดจนดับ ซึ่งไม่ได้เป็นมานานแล้ว มาเป็นตอนที่เราตั้งใจมาทำบุพกรรมของคนที่ 7ให้เสร็จสิ้น เมฆเผยเสียงแผ่วละครเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้วเป็นละครที่วินัย ไกรบุตรและครอบครัวสร้างมา5 ปีเต็มขอให้มันจบปิดกล้องไม่มีการเทคแล้วหมดงบการถ่ายทำขณะไปถึงบ้านอาจารย์ไพศาลเอเล่าว่าคนเต็มคนที่ไม่ได้นัดก็มาเขาทุกข์กันท่านก็เมตตาพี่เมฆนัดไว้ก็ไปนั่งรอในรถอยู่ที่บ้านอาจารย์ไพศาลพี่เมฆเปลี่ยนแผ่นรองเลือด4 แผ่นที่ก้นเมฆเล่าว่าวันนั้นผมแย่ผมทุรนทุรายเลย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ